สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันกับวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ค่ะ เรื่อง วิธีดูแลรักษา อวัยวะต่างๆของร่างกาย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ กับคุณครู นางสาวจิตสุภาวงษ์สวรรค์ค่ะ ไปกันเลยค่ะ อวัยวะของเรานะคะ นักเรียน เห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้นะคะเป็นอวัยวะต่างๆของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อวัยวะแรก ตาค่ะ อวัยวะถัดมาจมูกค่ะ อวัยวะถัดมาปากค่ะ อวัยวะถัดมาขาค่ะ อวัยวะถัดมาหัวเข่าค่ะ อวัยวะถัดมาเท้าค่ะ อวัยวะถัดมานะคะแขนค่ะ อวัยวะถัดมานะคะมือค่ะ อวัยวะถัดมานะคะหูค่ะ และอวัยวะสุดท้ายนะคะก็คือ ศีรษะนั่นเองค่ะ เราไปดูกันต่อค่ะ เราจะมาดูเรื่องการดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะต่างๆภายในร่างกายค่ะ ภาพนี้เด็กๆเห็นอะไรคะ หลายคนตอบมาแล้วนะคะ เป็นรูป เด็กกำลังสระผม นะคะ ศีรษะของเรา จะมีเส้นผม เราควรทำความสะอาดเส้นผมของเรานะคะ ด้วยยาสระผม แล้วก็เช็ดผมให้แห้งนะคะ ไม่ควรนอนเวลาที่ผมเปียกอยู่นะคะนักเด็ก ภาพนี้นะคะเด็กๆ เป็นภาพกำลังทำอะไรคะ หลายคนคิดออกแล้วนะคะ เป็นภาพหน้าของเรา เด็กกำลังทำความสะอาดใบหน้านะคะ เราควรล้างหน้าด้วยสบู่ หรือผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยน และล้างออกด้วยน้ำ ให้สะอาดนะคะ ถัดมาค่ะเด็กๆภาพนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับอวัยวะใด เกี่ยวข้องกับตานั่นเองค่ะ ตาของเรานะคะ เราจะใช้สำลีหรือผ้าสะอาดเช็ดเปลือกตาเบาๆนะคะ เมื่อมีฝุ่นละอองเข้าตา เราไม่ควรขยี้ตานะคะ ควรจะไปลืมตาในน้ำสะอาด ไม่อ่านหนังสือ ในที่ที่มีแสงสว่างน้อยนะคะ ถัดไปค่ะ ภาพนี้คืออะไรคะเด็กๆ หลายคนคิดออกแล้วค่ะ หูนั่นเองนะคะ เราจะใช้ผ้าเนี่ยเช็ดหู หลังจากที่เราอาบน้ำนะคะ หรือว่าบางคน ไปเรียนว่ายน้ำมานะคะ หูของเรา ไม่ควรนำอะไรคะ ของที่ มีลักษณะ แข็ง หรืออย่างอื่นแคะเข้าไปในรูหูของเรา ไม่ควรที่จะสั่งน้ำมูกแรงๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้หูอื้อได้ค่ะ ถัดมาค่ะ จมูก ใช่ไหมคะ จมูกของเรานะคะ เราควรใช้ผ้า หรือสำลีเนี่ย ชุบน้ำเช็ดจมูก แล้วตามด้วยผ้าแห้งเช็ดให้ เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ จมูกของเรา ไม่ควรใช้นิ้ว หรือสิ่งแปลกปลอมอย่างอื่น ใส่เข้าไปในจมูกของเรานะคะ แล้วเราก็ไม่ควรอยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองจำนวนมากด้วยค่ะ ถัดไปค่ะ ภาพนี้นะคะก็คือเด็กๆทำอะไรคะ หลายคนคิดออกแล้วค่ะ เกี่ยวกับปากและฟันของเรานะคะ ฟันของเรา เราควรจะใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดฟันนะคะ บ้วนปากให้สะอาด แล้วเช็ดปากให้แห้งนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าเราควรจะแปรงฟันวันละกี่ครั้ง ให้เวลาคิดค่ะ หลายคนตอบมาแล้วนะคะ เราควรจะแปรงฟันวันละ2ครั้ง ก็คือตอนที่เราตื่นนอนตอนเช้า และก่อนเข้านอนตอนกลางคืนนะคะ ถัดไปค่ะ ภาพนี้นะคะ เด็กกำลังทำอะไรคะ หลายคนตอบมาแล้วนะคะ เป็นภาพมือและเท้านะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังตัดเล็บมือนะคะ แล้วเราก็ควรจะต้องตัดเล็บเท้าให้สั้นเหมือนกันนะคะ วิธีการทำความสะอาดมือและเท้านะคะ ควรจะล้างด้วยสบู่ แล้วก็น้ำนะคะ เช็ดให้แห้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปด้านนอก เราควรจะสวมรองเท้านะคะ ทุกครั้งก่อนออกจากบ้านค่ะวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งเป็นอวัยวะภายนอกที่เราสามารถดูแลด้วยตนเองได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ